สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพามาชม อาหารแพะวันนี้ปล่อย ลงสวนนะครับแพะ บอแพะชาแนน จิรติกุลฟาร์มแพะ Official ให้น้องแพะมา ลงสวนนะครับกินกระถินกัน ขอบคุณที่ติดตามนะครับกดติดตามช่องครับกด Subscribe ให้ กระดิ่งช่องให้นะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับเพื่อนๆที่ ให้กำลังใจทางช่องนะครับการแสงทองมีเดียชาแนลครับ ขอบคุณสำหรับ ความสนใจนะครับในเรื่องของตลาดแพะเนื้อ ตลาดแพะ มี เดือนละ1ครั้งนะครับตามที่ทางท่านประธานหรือว่า ทางกลุ่มวิสาหกิจทางอำเภอเอราวัณท่านได้แจ้งมาก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่มีโอกาสได้ ไปสัมผัสกับบรรยากาศตลาดนัดแพะก่อนหน้านี้นะครับ 2-3 ครั้งแล้วมั้งนะครับแต่ว่าผมเพิ่งจะมีโอกาสได้ไปร่วมเมื่อ ครั้งล่าสุดนั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ก็ พี่น้องที่สอบถามมาจากชลบุรีนะครับ จากจังหวัดน่านก็มีทางเชียงใหม่ทาง ชัยภูมิโคราชนะครับหลายๆพื้นที่ที่ติดต่อเรื่องของตลาด สอบถามเรื่องของตลาดนะครับ ก็ถ้ามีความเคลื่อนไหวนะครับที่จะมีตลาดวันไหนก็จะได้แจ้งให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตลาดแพะเนื้อ นะครับที่พี่น้องติดตามข่าวอยู่ในขณะนี้นะครับใน พื้นที่ทางจังหวัดเลย หลายๆภาคส่วนที่ให้ความสนใจนะครับ แล้วก็คอยติดตามข่าวความเคลื่อนไหวก่อนหน้านี้นะครับก็จะได้แจ้งให้ทราบในโอกาสหน้า ตลาดนัดของเราเป็นตลาดเปิดนะครับ ตลาดเปิดที่ให้ทุกคนมามีส่วนร่วมได้ ตามที่ทางท่านประธานได้แจ้งไปแล้ว แล้วก็ ส่วนของทุกท่านที่จะมาเยี่ยมชม หรือจะสอบถามเรื่องของ จะนำแพะมานะครับ หรือท่านที่สนใจที่จะมาเยี่ยมชมตลาดนะครับก็ ผมจะได้ติดตามเรื่องของข่าวคราวให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ในโอกาสหน้านั่นเองครับ เพื่อ มีโอกาสได้มาร่วมกันนะครับ ได้มาศึกษาได้มาพิจารณา แพะว่าราคาเป็นอย่างไรบ้างนะครับตลาดแพะไปถึงไหนแล้ว เกษตรกรหลายท่านก็ยังให้ความสนใจนะครับที่จะเข้าร่วมกลุ่ม ก็ แจ้งทุกท่านได้รับทราบเลยนะครับ 0939654964 เพื่อนๆที่สนใจที่จะสอบถามเรื่องของตลาดนัดแพะ หรือ สอบถามกันเข้ามานะครับ เพื่อนๆทุกท่านที่ เยี่ยมชม เพื่อนๆที่ติดต่อสอบถามนะครับ ก็ ผมจะทำคลิปเกี่ยวกับ ข่าวคราวตลาดนัดแพะนะครับก่อนที่จะมีตลาดนัดนะครับ ก็คงจะล่วงหน้าคงจะไม่น้อยกว่า1สัปดาห์นะครับเป็นอย่างน้อย ถ้า ทราบข่าวเร็วกว่านั้นก็จะ นำข่าวคราวมาแจ้งท่านทราบนะครับก่อนหน้านั้น ก่อน1สัปดาห์นะครับหรืออย่างช้าก็คงจะประมาณนี้ ก็แจ้งเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆนะครับชาวแพะ ที่สนใจที่จะเข้าร่วมตลาดแพะ สนใจที่จะ ศึกษานะครับร่วมกัน พิจารณาร่วมกันนะครับ ตรงนี้ ฝาก ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆทุกท่าน ที่ให้กำลังใจและก็ติดตามนะครับ การแสงทองมีเดียชาแนลด้วย แล้วก็เพื่อนๆที่เยี่ยมชม ฟาร์มแพะนมนะครับแสงทองฟาร์มแพะนมเมืองเลยด้วยครับท่านที่โทรศัพท์มาสอบถามเรื่องของแพะนมด้วยนะครับ ยังเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและก็คอย มีข่าวคราวอะไรก็จะแจ้งให้ท่านทราบนะครับในโอกาสหน้า เป็นระยะระยะไปนะครับ เพื่อนๆที่เลี้ยงแพะนะครับ การดูแล แพะเบื้องต้นครับ อาหารแพะเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ท่านที่สอบถาม ข่าวคราวนะครับก็ตามที่ทำการได้แจ้งไปแล้วนะครับ ข่าวคราวแพะเนื้อตลาดแพะนะครับ ก็จะแจ้งให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ในช่วงนี้ก็ยังไม่มีข่าวคืบหน้านะครับ ส่วน ความสนใจนะครับหรือข่าวคราวต่างๆที่จะแจ้งให้ท่านทราบก็จะมี เรียนเชิญนะครับ คณะกรรมการหรือ ท่านที่อยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับผมก็คงจะมีโอกาสได้สัมภาษณ์ก่อนหน้าที่จะมีตลาดนัด นะครับในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับก็คอยติดตามทางช่องของเราไปเรื่อยๆก่อนกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่าน กำลังใจของทุกท่านนะครับฝากให้เพื่อนๆทุกคนทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามช่องกดกระดิ่งช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ สวัสดีครับ